เมียนมาว่ายังไงเมียนมาประกาศกะเหรี่ยง KNU เป็นองค์กรก่อการร้ายหลังที่ยึดพื้นที่บริเวณติดกับชายแดนไทย แล้วก็ประกาศ9พรรคการเมืองที่จะลงสนามเลือกตั้ง สุดท้ายก็มีความสนิทสนมกับพลเอกมินออนไลน์ทุกพรรค ในขณะที่พลเอกมินออนไลน์เดินทางไปจีนเพื่อไปร่วมงานทั้งสองงานนี้ SCO เซี่ยงไฮ้ แล้วก็ เดินทางไปพบกับนักลงทุน ซึ่ง ทัวร์ ที่ไปทัวร์จีนครั้งนี้นะครับพลเอกมินอองไลน์ครั้งนี้นะครับสัปดาห์ที่แล้วผมก็เล่าให้ฟังแล้วว่านี่เป็นข่าวแค่เล็กๆเองนะข่าวแค่เล็กๆแล้วว่ามินอองไลน์เดินทางไปประชุม เซี่ยงไฮ้ใช่ไหมประกาศของเซี่ยงไฮ้ปรากฏว่าสุดท้ายแล้ว เป็นข่าวใหญ่มาก มากไหมผมบอกแล้วไงว่าเป็นข่าวที่ใหญ่มากๆเดี๋ยวจะไปขยายความเมื่อถึงข่าวของจีนแผ่นดินใหญ่นะครับ ในขณะที่พรรคที่อยู่ตรงข้ามกับรัฐบาลของท่านมินออนไลน์ก็ส่งจดหมายถึงจีนบอกว่าให้เลิกสนับสนุนมินออนไลน์ได้ไหมนะและการจัดการเลือกตั้งมันก็ยังไม่ยุติธรรมเห็นไหมพ้น เก้าพรรคการเมืองมัน ของทางนู้น ของทางนู้นไม่ยุติธรรม ส่วนองซานซูจีไปเลยนะครับลูกชายบอกว่าป่วยเป็นโรคหัวใจด้วยวัย 80 ปียังอยู่ที่เรือนจำทหารอยู่เลยต้องการแพทย์ด่วน